さん美馬市脇町西又廟は、徳島県美馬市の旧脇町に属する地名です。にせんごねんさんがつついたちに、旧美馬郡のよっつの町村が合併して美馬市が誕生する前は、美馬郡脇町寺西又廟という表示でした。
นิชิมะทานา วากิมาจิ เมืองมิมะ เป็นชื่อสถานที่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่วากิมาจิ เดิมของเมืองมิมะ จังหวัดโทคุชิมะก่อนที่เมืองและหมู่บ้านทั้งสี่แห่งของเขตมิมะเดิม จะรวมกันเป็นเมืองมิมะเมื่อวันที่หนึ่ง มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด พื้นที่นี้เคยเป็นที่รู้จักในชื่อนิชิมะทานา วากิมาจิ เขตมิมะ